สวัสดีครับ อ่าคลิปนี้นะครับผมจะมา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เทศบาล ตำบลพรสวรรค์ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยท่าน นายกนะครับท่านวิทยารัตน์กิยแพทย์ ก็ท่านได้นำไฟฟ้านะเข้าสู่ นาของเกษตรกรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะผมก็รอคอยมันมานานหลายปี นะครับนี่เพื่อนๆอ่ะ นี่ นะครับ ตัวนี้อยู่ไกลจากหมู่บ้าน หลายกิโลนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะ นู่นนาผมอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหม เห็นบ้านหลังนั้นไหมนี่นี่บ้านหลังนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบรรยากาศ นะครับไฟฟ้ามีไฟฟ้าใช้ที่ที่ที่นาที่บ้านสวนของคุณแม่ผมแล้วนะครับนะ โอเคไปดูกันครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆอืม อันนี้บ้านบ้านสวนนะ ครับนี่